วันนี้เราจะไปแข่งแต่งตัวกันที่หาดใหญ่ sidewalks ในงบ 500 บาท ไปดูกันว่าสาวๆจะชอบใคร และบึ้มบั้มซัมเบ้สนุกสนานขนาดไหน ไปดูกันเลย
เรามีเรื่องที่ต้องแจ้งให้ทราบทุกคนก็น่าจะเห็นว่าช่วงนี้พี่มาร์คไม่ได้ออกกล้องเลย
ใช่
ทีนี้อยากจะแจ้งไว้ก่อนว่าพี่มาร์คได้ถอนตัวออกไปจากช่องเราแล้วก็เหลืออยู่2คน
ค่อนข้างเศร้านิดนึง
แก่พี่ชายที่จากไปไม่มีวันกลับ
เฮ้ย
อ๋อยังไม่ตาย
ไม่เป็นไร
โอเค
ตอนนี้เด็กใหม่เข้ามา4คนนะครับ
เรารับสมาชิกใหม่ เรารับสมาชิกใหม่มาเพิ่ม4คนจะมีใครกันบ้างไปดู
ครับ สวัสดีครับ ผมซอท็อปครับ หน้าที่ของผมคือ Editor No 1ครับผม
สุดๆคนต่อไปคนต่อไป
สวัสดีครับผมไทยอโนไทยนะครับ เป็นตากล้องครับ
สวัสดีครับผมภูมินะครับทำหน้าที่หน้ากล้องครับ
สวัสดีครับ ผมกันครับ เป็น editor ครับ
เย้สวัสดีครับผมเบียร์ไม่ใช่รู้จักแล้ว
ก็อย่างที่เห็นไปตอนนี้ก็มีเด็กใหม่มาค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ทีนี้ก็
เดี๋ยวเรา
แนวทางช่องก็จะเปลี่ยนเนาะ
วันแรกไหนๆน้องก็มากันแล้วกูอยากจะให้คนที่อยู่หน้ากล้องเนี่ยก็คือเลือกเลยสุดหล่อ2คน
โชว์ฝีมือหน่อย
โชว์ฝีมือในการรับหน้ากล้องหน่อยก็คือเดี๋ยวเรียกว่าจะพาน้องไปเดินพอดีมีงานพอดี sidewalks ที่หาดใหญ่เป็นงานที่จัดเฉพาะเดือนละครั้งสองวันสองวันอ่ะมันจะจัดแล้วเป็นงานที่น่าเดินนิดนึงแต่เราจะมีกิจกรรมนิดนึงก็คือให้เงินน้องไปคนละ500เราจะให้น้องไปซื้อเสื้อผ้าแล้วแต่งตัวไปจีบผู้หญิงนะถ้าใครจีบได้น้อยโดนลงโทษ
มีบทลงโทษ
ใช่แต่ว่าระหว่างการจีบก็มีเหมือนกันถ้าใครแพ้
เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกันหน้างานเลยดีกว่าไปเจอกัน
พร้อมไหมอะนะสองคน พร้อมไหม
พร้อมครับ
โอ้ย energy
เอเนจีหน่อย
ตอนนี้เราถึงแล้วทีนี้รู้เลยไหมว่าวันนี้จะทำคลิปอะไรเดี๋ยวพี่จะให้ตังค์คนละ500แล้วเราก็ไปแต่งตัวแบบเท่ๆคูลๆตามสไตล์ของตัวเอง
ครับ อ่าฮะ เย้ได้พี่ได้
เข้าใจอยู่ใช่ไหมแล้วทีนี้เราจะมาแข่งกันตัดสินว่าใครจะหล่อกว่ากันเท่กว่ากันคูลกว่ากัน
โอ้เรื่องนี้ชิวอยู่ละผมน่าจะชนะไอ้หน้าจืดเนี่ย
เอาดี เลย
อ้าว
ทีนี้กฎกติกานะเดี๋ยวพอเราแต่งตัวกันเสร็จปุ๊บเราก็จะสุ่มผู้หญิงมาเลย
อ่าฮะ
3คนแล้วให้เลือกว่าชอบใครมากกว่า
อ๋อ
ใครที่ผู้หญิงเลือก2ใน3คือชนะแล้วคนแพ้โดนทำโทษ
เอาแล้วถ้าสมมติสองคนแรกเลือกผมหมดเลยอ่ะแค่นี้ก็ตกรอบแล้วดิ
ก็ให้คน3อย่างน้อยก็อาจจะเป็น 2-1 ไง
อ๋อ
อย่างน้อยก็แบบสูสี
อ๋อได้ได้ได้
โอเค
ได้ได้ได้แล้วคนแพ้โดนอะไรอ่ะ
แล้วบ ทลงโทษเอาเป็นอะไรดีอยากให้คนแพ้ทำอะไรป่ะ
แต่ทำอะไรอ่ะ
เอามึงก็เลือกดิยังไงมึงก็เป็นผู้แพ้อยู่แล้ว
โอ้โห
เลยให้มึงเลือกเลย
ยอม ยอม
เอาแบบเบสิกไหม
ทำอะไรครับ
ทาแป้งลูบเลย
เฮ้ยกูยอมแพ้ดีกว่าอย่างเงี้ยได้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 
ให้ผู้หญิงลูบเลยแบบเอาแบบขาวๆเลยโบ๊ะ
เออขาวขาวเลยขอขาวขาว
ได้
แป้ง
เออครับแป้งครับแป้งครับเราอย่าไปติดมุ่งดิ
ก็แป้งอะไรเหี้ย ไปเราไปดูกันว่าใครจะหล่อกัน let's go
ผมจะบอกคอนเซ็ปต์ให้ทุกคนได้รู้ก่อนนะครับคอนเซ็ปต์ผมก็คือเสื้อเชิ้ตใหญ่ๆเขาเรียกอะไรไม่รู้อะแนวไหนไม่รู้อะแบบเสื้อแบบพวก 90 90อะพวกแบบแล้วก็มีเนคไทแล้วก็กางเกงขาใหญ่ๆอะไม่รู้มีเปล่าถ้าจะเอาให้ตรง taste กับคนในงานเนี่ยต้องแนวนี้ว่ะประเด็นคืออะไรรู้ไหมผูกเนคไทไม่เป็นแล้วมาแบบอันนี้เลยอะเดี๋ยวขอไปดูเสื้อแบบเชิ้ตตัวใหญ่ๆก่อน
คือตอนนี้ยังไม่รู้แนวทางการแต่งตัวเลยก็เลยแบบว่าจะเดินไม่รู้ว่าจะแต่งแนวอะไร
เอาแล้วแอเราได้ taste เราแล้วแหละนึกไม่ออกเลยว่ะ ไปหาต่อ ก็ใส่นี้แล้วก็กางเกงคาโก้จบๆแบบ ได้ใส่รายการคนหน้าแคมป์ด้วยตรง taste อ่ะนี่คาโก้กางเกงอะคาโก้ ผ่ามเท่านี้ไปต่อเอง
ไอ้ส้นตีนไอ้สัตว์
ปกติตลาดเนี่ย จะจัดเดือนละครั้งมันก็เป็นแต่แบบของวินเทจอะไรประมาณเนี้ย พวกแบบสายแคมป์สายศิลปะหน่อยอ่ะคุณได้แนวการแต่งตัวยังเนี่ย ยังเลยคุณคิดหรือยังว่าคุณจะแต่งแบบไหนวันนี้เนี่ย แต่งที่ชอบ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
ทำไปทำเหี้ยอะไร
ถ้านึกอะไรไม่ออกก็น่าจะใส่แบบชุดแคมป์อ่ะที่ดูเมื่อกี้43ครับ43ไป เฮ้ยคุณมาเลือกแว่นตามผมทำไมเนี่ย แต่ผมชอบแว่นนี้นะน่าจะตรงกับคอนเซ็ปต์พอดีอ่ะ คอนเซ็ปต์แบบใส่เสื้อเนคไท อันนี้แว่นอย่างเดียวก็100แล้วอ่ะเหลือ400เหลือ1 2 3
ไม่ใช่อุดหนุนร้านนี้อย่างเดียวนะอุดหนุนร้านนู้นด้วย
อ๋อมีอีกร้านหนึ่ง
ฝากร้านพี่ด้วยนะแล้วก็ร้านนี้ด้วยนี่ร้านเพื่อนหมดเลย
โสดไหมครับโสดไหมโสดไหม
โสดค่ะ
โสดโสดโสดรู้สึกว่าโสดอ่ะร้านนี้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 
ต่างหูสายฝอกับสายเกาครับ3คู่100คู่เดียว39 บาทครับ
มาได้นะครับ sidewalk sidewalks sidewalks คิดอยู่ว่าจะซื้อเสื้อฮาวายหรือว่าเสื้อเชิ้ตแบบนี้ดีวะ
ไม่ได้ไหน
ไม่รู้ น้องเจ้าของร้าน
ทำเพื่ออะไร
ตอนนี้เรากลับมาเป็นที่เดิมแล้วตอนนี้เอาจริงละได้เวลาเลือกละ ตัวเท่าไหร่นี่เย้ตัวร้อยตัวร้อยถามเฉยๆนี่ครับมาซื้อได้นะครับร้านเพื่อนผมเอาฝากร้านหน่อยทุกคน
อ๋อฝากร้านด้วยนะครับธีรพัฒน์อีสโตร์นะครับ
มีแฟนยังมีแฟนยัง
มีนะครับมีนะครับ
มีลูกยังมีลูกยัง มาซื้อได้นะครับที่หาดใหญ่ sidewalks ร้านเป็นกันเองมากขายถูกตัวละ100เองเสื้อผ้าเจอกันเจอกัน
บ่า
อ๋อ
เออตัวนี้เลย
ว้ายตายแล้วอะไรล่ะ แล้วก็หากางเกงสีอะไรดีวะสีดำสักตัวเอาตัวนี้แหละรักเดียวใจใจไปเลยตัวอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้28
เอ้ย28เลยเหรอพี่25แล้วกัน
ไปจบ
จบโอเคเดี๋ยวพี่เขาใจดีมากเลยนะให้25สแกนเงินมา
สแกนว่าเงินสด
เงินสดครับเงินสด
เท่าไหร่24ก็ได้
อ๋อโอ้ยลดแล้วลดอีกร้านนี้ใจดีจริงๆขอบคุณครับ
ชื่อร้านในไอจีครับสภาพสุภาพครับ
สภาพสุภาพติดตามกันได้ตามกันได้โอเคครับ
ช่องอะไรครับ
ช่องสามหาวครับไปดูกันได้นะครับช่องสามหาวช่องเพิ่งเกิดช่องเพิ่งเกิด
YouTube
ครับ YouTube นี่เราได้แว่น100แล้วก็เสื้อเมื่อกี้28ลดให้เหลือ24ก็เหลือเงินอยู่160กางเกง
เราจะแต่งโทนสีครีมนะครับอันนี้มีไซส์ทุกไซส์ป่ะครับ
มีทุกไซส์เลย
เอวนี้ประมาณนี้ได้ไหมหรือว่าให้แน่น
อันนี้เอวนี่เอว
ไหน
นี่
ประมาณถ้าพอดีอะ32แต่ถ้าเหลือหน่อยอะ33
เราต้องซื้อ3อะไร33โอเคพี่ครับ
32 33กองนี้ครับ31 32 2 3
อ๋อได้ครับ
3 4กอง
เลือกสีได้เลย
พี่อย่างนี้ผมเอาร้านนี้แหละร้านสุดท้ายร้านนี้แหละหาก่อนว่าตัวไหนถึงจะแมทวะ
ร้านเดียวกันเลย
มันไม่มีกางเกงแล้วนอกเรื่องเกินงบเลยไหม
ร้านนี้นะครับเป็นสีน้ำตาล
แล้วแว่นไม่ค่อยเข้าแว่นเข้ากับเสื้อไหม
แย่งซีที่ไป
เอาใส่ไว้ในกางเกง ตัวอะไรพี่
ให้ไป2 ยี่
2 ยี่โอเคครับ
ถูกมากขาย25ให้2 ยี่ถูกมาก
ยอดพี่ขอบคุณมากครับที่โอนเพราะเกินงบดีครับ
นี่ตัว โอเคงั้นเลือกให้หน่อยได้ไหมครับไม่จำเป็นต้องเชิ้ตก็ได้เอาที่แบบว่าใส่แล้วเท่ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ได้เสื้อเชิ้ตตัวนึงแล้วก็กางเกงสีน้ำตาลไม่รู้ว่าจะเข้าไหมแต่ก็ต้องลองแต่งออกมาดูเข้าไม่เข้าก็อยู่ที่สาวชอบพอดีเงินเหลืองบ500เราใช้ประหยัด ได้ครับเอาเซ็ตนี้กัน
ไม่ต่อตังเหลือไอ้ยี่ต่อชิบหายตังขาด
พวกกูไรเราอยู่รัชดาแต่ถ้ามึงอยากเทิร์นมึงก็ตามกูมากูไม่เดินกลับหลังพุ่งไปข้างหน้าโถยสัตว์เป็นเด็กน้อยมึงอย่าวิจารณ์อ๋อ ถ้าไม่ได้เงินกูก็ยังไม่แน่นอน yeah, และกูยัง work hard เหมือนกับเมื่อก่อน
ไม่ค่อยดูว่ารับโทรศัพท์พวกกูทำแต่งานนอนไม่ค่อยจะหลับไม่เล่นยงเล่นยาเดี๋ยวกูโดนจับไม่อยากจะมีปัญหาเดี๋ยวพวกกูโดนปรับผู้รับกับเด็กหาดใหญ่ยันแม่กูส่งตรงจากหาดใหญ่ไม่สนิทไอสัตว์ไม่ต้องมาจับไหล
ทีนี้เสร็จแล้วอยากรู้ว่าใครจะชนะเดี๋ยวหาสาวๆมาตัดสินกันดีกว่าโอเคไหม
ได้ครับได้
โอเคเดี๋ยวเชิญสาวๆด้วย
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแป้งค่ะ
เรียนที่ไหนครับ
ยศค่ะ
เอาเด็กยศเหรอ อ๋อผมก็เรียนยศผมก็เรียนยศเหมือนกันอยู่มไหนแล้ว
ม.4 ค่ะ
ม.4 นะครับอายุเท่าไหร่ตอนนี้
15ค่ะ
ให้เลือกว่าชอบแบบไหนมากกว่าระหว่างผมกับ ไอ ตรงเนี้ย
ชอบแบบนี้ค่ะ
เพราะอะไรถึงชอบแบบนี้
สไตล์เหมือนกันดีค่ะ
เอาเหมือนกันแต่ทำไมชอบแบบพี่อ่ะ อ๋อ taste เหมือนกันใช่ไหมก็เลยชอบ ครับขอบคุณครับฝาก contact IG หรือว่า Facebook หรือว่าอะไร
ITCHAZY ขีดค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ ตอนนี้ผมมา1คะแนนแล้วนะเมื่อกี้น้องแป้งได้เลือกผมละ1แต้มไป อีกคนนึงมาอีกคนนึงมาเร็วสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำหอมค่ะ
น้ำหอมหอมจริงเปล่าน้ำหอม
君の虜になってしまえばきっと
ยอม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 อันนี้เรียนที่เดียวกับเพื่อนเหรอ
ใช่
อายุเท่าไหร่ครับ
15ค่ะ
ชอบสไตล์การแต่งตัวของใคร ให้ดูดี
ชอบพี่
มา bad boy เฮ้ยแต่ตามจริงเราไม่ bad นะเราคนดีนะ
ไม่หล่อไงหล่อแบบธรรมชาติแบบดูแบบสะอาดเรียบร้อย
อ๋อของครับ
ชอบ bad boy ดูดี
อ๋อ
ฝากช่องทาง
เออ
IG B4 แล้วก็ CH1S ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเมื่อกี้ผ่านไป2คนแล้วนะก็เหลืออีกคนนึงเอามาดูว่าอีกคนนึงจะเลือกใคร ตอนนี้ผ่านไป2คนแล้วแล้วนี้คนสุดท้ายดูว่านี้เขาจะเลือกใคร ก็ได้ครับ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
คิดว่าจะเลือกน้องคนนี้
คน
ก็คือด้วยคิดว่าด้วยแบบ ลุคแล้วก็ prop แล้วก็แว่นตาเนี่ยรู้สึกว่ามันเข้ากันแล้วก็ไปด้วยกันแล้วก็ลายเสื้อมันเด่นขึ้นมากับกางเกงสีขาว รู้สึกว่ามัน work ก็เลยแต่นี้น้องก็แต่งตัวดีนะแต่แบบแค่แบบ สไตล์อาจจะต้องมีอะไรที่เด่นขึ้นมากว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพิ่มเติมตีตรงไหนไหม
อาจจะต้องเพิ่ม prop อะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
ฝาก IG
IG ตัว E ตัว M เลข3แล้วก็ MEW ค่ะ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วผลคะแนนก็โอเคชัดเจนเดี๋ยวไปสรุปกันที่บ้านแล้วคนแพ้จะโดนอะไรเดี๋ยวไปดูกัน และนี่คือบทลงโทษของผู้แพ้ครับ
โอ้โห
มึงโรยผมทำไมมึงอ่ะ ไม่รู้หน้าไอ้ภูมิ เอ้าไม่มันหาย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมพวกเราด้วยครับบ๊ายบาย
คนแพ้เมียจะพูดไหม
ไม่ได้แล้วคลิปหน้าเจอกันครับ